เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สุดปังที่กำลังได้รับกระแสตอบรับและความนิยมเป็นอย่างมากบนโลกออนไลน์สำหรับสุดยอดนวัตกรรม “รังนก” ผสมวิตามินและคอลลาเจนแบรนด์ นิภา ผงต้านฝ้าและตัวช่วยผิวใสเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงครบจบในตัวเดียว ที่ล่าสุดก็ขอตอกย้ำความสำเร็จ ด้วยการคว้ารางวัลแห่งความสำเร็จ ธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ SO 2023 จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีพรีเซนเตอร์สาวสวยของแบรนด์เป็นตัวแทนในการเข้ารับรางวัลดังกล่าวด้วย
ค่ะก็เอ่อวันนี้มิ้นท์นะคะตัวแทนของเอ่อตัวนิภานิภาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผง เอ่อ “รังนก” ผงวิตามินผงคอลลาเจนที่ขายดีมากๆในตอนนี้นะคะแล้วก็เอ่อได้รับการไว้วางใจจากคนที่ดูแลสุขภาพและคนที่ไม่ยอมแก่นะคะตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะขายดีแล้วยอดนิยมแล้วเนี่ยก็คือมีคนกินเยอะที่สุดและมันสามารถเห็นผลในเรื่องของการต้านฝ้าคนที่เป็นฝ้ากินแล้วเขาเห็นผลว่าฝ้าจางได้จริงแล้วก็ยังสามารถที่จะป้องกันฝ้าใหม่สำหรับคนที่ไม่เป็นฝ้าเลยเนี่ยเวลาเขาเอาไปไปทานแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยเลยว่าผิวใสแล้วใสทั้งหน้าทั้งตัวซึ่งตัวมิ้นเองอ่ะก็บอกก่อนเลยว่า เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพิธีกรเป็น วี เจ แล้วก็เป็น host นะคะโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยก็คือเราเราลองมาหลายยี่ห้อเราทานมาหลายยี่ห้อจนกระทั่งเราได้ลองตัวนิภาตัวนี้แล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็บอกว่าไหนทานมาหลายตัวแล้วลองเอาตัวนี้ไปทานดู แล้วก็ไปทานแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆว่าเฮ้ยพี่ฝ้าหนูหายฝ้าหนูจางคือฝ้าหนูดีมากเขาก็เลยบอกสนใจไหมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับนิภาไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ ได้นะเพราะเราก็ยังไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มอบรางวัลผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับตัวนิภาตรงนี้ถามว่ามิ้นรู้สึกยังไงขนาดมิ้นเป็นแค่พรีเซนเตอร์มิ้นยังรู้สึกว่า ดีใจแทนเจ้าของเขามากๆค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยเราได้คุยกับเจ้าของเขาว่าแบบ ทำไมถึงทำตัวนี้ออกมาทำไมถึงอร่อยจังทำไมถึงกินง่ายจังทำไมถึงแบบหนูกินแล้วหนูเห็นผลตั้งแต่ยังไม่หมดกระปุกเลยเจ้าของเขาก็บอกว่าคือเขาทำมาหลายตัวเหมือนกันที่คลอดตัวนี้ออกมาได้อะเพราะว่าเขาจะเอาตัวที่นวัตกรรมใหม่ที่สุดดีที่สุดแพงที่สุดสารสกัดเยอะที่สุดให้กินแล้วเห็นผลเลยตั้งแต่กับกระปุกแรกหรือกระป๋องแรก ก็เลยถามคุณเจ้าของว่าทำไมถึงต้องทำดีที่สุดขนาดนี้ทั้งทั้งที่ก็กินเอ่อทั้งทั้งที่เขาก็ทำมาหลายยี่ห้ออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจะทำตัวใหม่ล่าสุดต้องทำให้ดีที่สุดก็เลยเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเขาทำออกมาดีที่สุดแล้วเราเห็นผลดีที่สุดเราดีใจมากๆค่ะที่ ที่นอกจากเรากินแล้วเราดีดีใจแล้วเนี่ย รางวัลที่เราได้อะเราดีใจมากๆ เราดีใจแทนเจ้าของเขาจริง ๆ ค่ะ ที่แบบทาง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 งานเขาให้มาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของเจ้าของเขาแล้วว่าว่ากว่าจะคลอดตัวนี้ออกมาได้อะค่ะ มันหลายปีมาก ทั้งๆที่เขาก็ทำมาหลายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาทำออกมาดีจริง ๆ สุขภาพอย่างแรกเลยเนี่ยด้วยความที่ว่านวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่เจ้าของเขาใส่ใส่ลงไปในเนี้ยค่ะ จริงๆอ่ะมันเป็นศาสตร์ชะลอวัยที่หลายคนอาจจะรู้จักคำว่าศาสตร์ชะลอวัยเนาะแต่ศาสตร์ชะลอวัยโดยทั่วๆไปแล้วอ่ะอาจจะบางคนคนที่หนึ่งกินเห็นผลคนที่สองกินไม่เห็นผลอะไรเงี้ยแต่ศาสตร์ชะลอวัยตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแพงที่สุดและดีที่สุด ซึ่งเป็นเจ้าเดียวนะคะ ที่ตอนนี้คือเราตีโลโก้ลงลงข้างกล่องเราได้ คือเทคโนโลยีชื่อว่า Telesearch ซึ่งเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ซื้อมา ซื้อเทคโนโลยีตัวนี้มาใส่ในนิภาตัวนี้ ซึ่งถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรโดยตรงแล้วเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการ เอาฝ้าเก่าออก เอาฝ้าเก่าออกแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ้ามากี่สิบปีฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนฝ้าสะสมฝ้าอะไรก็แล้วแต่อันนี้การันตีเลยว่าสามารถเอาฝ้าออกได้จริงๆนะคะแล้วก็คนที่ไม่เป็นฝ้าเลยทานแล้วผิวมันใสจริงๆพี่แล้วมันผิวมันลื่นมันนุ่มมันนี่เลยแล้วตัวเทคโนโลยีตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าลดอายุเซลล์ที่มันเสื่อมไปแล้วอะหรือทำให้เราดูเด็กอะดูเด็กขึ้นอีกสามถึงยี่สิบห้าปีสามถึงยี่สิบห้าปีนี่คือแบบแค่กินอะแล้วเราดูเด็กอะ คือมันจึงทำให้หลายคนที่กินแล้วเขาดูเด็กแล้วเขาดูดีแล้วเขาผิวนุ่มผิวฟูผิวดูดีผิวอมชมพูเขาเลยชอบเลยทำให้เราขายดีค่ะเอาจริงๆแล้วนะถ้าสมมติว่าพี่หรือว่าใครก็ได้นะที่อดนอนมาเยอะๆนอนไม่พอตาค้ำมาเลยอะแบบ ครั้งแรกที่มินได้ไปคือมันก็ตื่นตีสี่เกือบทุกวันแล้วนอนดึกทุกวันอะคือมันโทรมมากช่วงนั้นอะพี่เชื่อป่ะคืนคืนแรกอะให้พี่กินไปเลยสองช้อนสองช้อนก่อนนอนนะคะแล้วตื่นเช้ามาพี่จะรู้สึกถึงความแบบ สดชื่นอะอย่างแรกเราจะเห็นเลยว่าเราสดชื่นพอเราสดชื่นปุ๊บอะ ให้พี่จับผิวหน้าเลยว่าผิวหน้าพี่เหมือนพี่ไปมาร์กหน้ามาแบบ อิ่มๆแล้วเหมือนเรานอนอิ่มอะ คือคืออันนี้สำหรับคนที่โทรมจริงๆอะในวันแรกมันฟื้นฟูตัวเราเลยแต่คืนแรกแต่ถ้าเรากินต่อเนื่อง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 ไปเรื่อยๆพี่ยังไงก็มีคนทักว่าไปทำอะไรมาไปทำหน้ามาเหรอไปฉีดผิวมาเหรอทำไมหน้าดูดีดูเด็กดูแบบ ดูอ่อนกว่าวัยอะพี่คือมันช่วยเรื่องผิวโดยตรงแต่จริงๆแล้วว่าโดยสารสกัดของคอลลาเจนที่เข้มข้นเนาะแล้วก็สารสกัดกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดในที่อยู่ในนี้ค่ะมันจะช่วยเรื่องผมเรื่องผิวเรื่องเล็บเรื่องเอ่อระบบสายตาเรื่องสมองช่วยเรื่องเลือดลมสูบฉีดช่วยในเรื่องของการชะลอวัยใครที่ผมบางจริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงเทคโนโลยีตัวนี้มันลึกมากจริงๆค่ะคือมีมีการเอาไปวิจัยมาแล้วนะคะมีการทดสอบมาแล้วนะคะว่าคนที่เอาผมบางอะค่ะเขาทานแค่ตัวนี้ก็ยังสามารถทำให้ผมเขาอะมันแลดูหนาขึ้นแลดูดกดำขึ้นแลดูเยอะขึ้นได้ คือต้องบอกว่ามันมันมันช่วยหมดอะไรที่มันเหี่ยวอะไรที่มันแก่อะไรที่มันหลุดไปแล้วอะไรที่มันร่วงไปแล้วมันช่วยฟื้นฟูหมดเลยค่ะตัวเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยช่องทางการติดต่อเรานะคะเอาง่ายที่สุดเลยแล้วตรงที่สุดเลยสามารถโทรได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 หรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะมีตัว at ก่อนนะคะ แอท พี เค ม ค่ะ